การตัดแบ็คกราวด์แบบด่วนจี๋ภายในหนึ่งนาทีก็ทำได้ ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ เปิดรูปที่เราต้องการตัดแบ็คกราวด์ขึ้นมา แล้วไปที่ Select ไปที่ Subject เราก็ได้เส้น Selection ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดกล่อง Layer ขึ้นมา เลือกปุ่ม Add a Mask นะครับแค่นี้เราก็จะได้รูปที่ไม่มีแบ็คกราวด์แล้วครับ ดูตัวอย่างที่สองนะครับ ไปที่ Select เลือก Subject พอได้เส้น Selection เรียบร้อยแล้วให้ไปที่กล่อง Layer คลิกปุ่ม Add Layer Mask รูปนี้ตัดได้ดีมากเลยนะครับ ดูตัวอย่างที่สามนะครับ ไปที่ Select Subject เปิดกล่อง Layer คลิกที่ปุ่ม Add Layer Mask มันอาจจะมีตัดไม่เรียบร้อยบางจุดนะครับ เราก็เข้าไปแก้ไข โดยใช้พู่กันระบายสีดำลงไปนะครับ แบบนี้เราก็ได้รูปที่ไม่มีแบ็คกราวด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็แต่งสีแต่งแสงแล้วก็นำไปใช้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมโค้ชนิวสอนออกแบบ สวัสดีครับ